โรงเรียนบ้านคลองโตนด ตำบลเกาะลันตาน้อย อำเภอเกาะลันตา จังหวัดกระบี่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากระบี่ ขอนำเสนอผลการดำเนินงาน โครงการอ่านเขียนเรียนสนุก ปั้นเด็กเกาะให้เป็นเด็กเก่ง ที่มาและความสำคัญของโครงการ ปัจจุบันโรงเรียนบ้านคลองโตนด เป็นโรงเรียนที่ตั้งบนพื้นที่ลักษณะพิเศษ ยังมีผู้เรียนที่อ่านไม่ออก เขียนไม่ได้ ซึ่งเกิดจากการที่ผู้เรียนยังขาดทักษะเบื้องต้นของการอ่านและการเขียน ดังนั้น การจัดการเรียนรู้เพื่อให้ผู้เรียนมีพัฒนาการด้านการอ่านออก เขียนได้ รักการอ่านสู่การคิดที่จะนำสู่การปฏิบัติที่เป็นรูปธรรม ผู้เรียนจะต้องได้รับการพัฒนาทั้งทักษะการอ่านและการเขียนไปพร้อมๆกัน โรงเรียนบ้านคลองโตนดเล็งเห็นความสำคัญในการพัฒนาผู้เรียนให้เกิดทักษะการอ่านออกเขียนได้ จึงได้จัดทำโครงการอ่านเขียนเรียนสนุก ปั้นเด็กเกาะให้เป็นเด็กเก่งขึ้น เพื่อพัฒนาเรื่องการอ่าน การเขียนของนักเรียนซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญที่จะให้ผู้เรียนเป็นเด็กเก่ง เด็กดี และมีความสุขต่อไป วัตถุประสงค์ของโครงการ 1. เพื่อแก้ปัญหาการอ่านและการเขียนของนักเรียนโรงเรียนบ้านคลองโตนด 2. เพื่อพัฒนาและยกระดับความสามารถด้านการอ่านและเขียนของนักเรียนโรงเรียนบ้านคลองโตนด กิจกรรมที่จัดขึ้นในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-3 คือ กิจกรรมอ่าน เขียน เรียนคำศัพท์ ครูผู้สอนได้ออกแบบการจัดการเรียนรู้ที่ให้ความรู้ ความสนุก เข้าใจง่าย และสอดคล้องกับวัย เพื่อให้เด็กมีแรงจูงใจและพัฒนาทักษะพื้นฐานทางภาษาอย่างมั่นคง ลักษณะกิจกรรมอ่านเขียนเรียนคำศัพท์ 1. การอ่าน ใช้บทอ่านสั้นๆ หรือนิทานสั้นๆ ที่เหมาะกับวัย ใช้ภาพประกอบเพื่อช่วยในการเข้าใจ ฝึกอ่านออกเสียงชัดเจนและถูกต้อง 2. เรียนรู้คำศัพท์ ครูผู้สอนเลือกคำศัพท์จากบทอ่าน 5-10 คำต่อครั้ง สอนความหมายพร้อมภาพ และให้นักเรียนพูดตามเพื่อฝึกการออกเสียง 3. ฝึกเขียน ฝึกคัดคำศัพท์ใหม่ นักเรียนเขียนคำและประโยคง่ายๆ จากคำศัพท์ วาดภาพประกอบคำศัพท์หรือประโยค จากนั้น มอบหมายภาระงานให้นักเรียน ได้ฝึกเขียนฝึกอ่านในแบบฝึกพัฒนาทักษะของแต่ละชั้นเรียนต่อไป กิจกรรมที่จัดขึ้นในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 คือ กิจกรรมอ่าน เขียนเรียนสนุก เป็นกิจกรรมที่พัฒนาทักษะภาษาไทยอย่างครบวงจร โดยเน้นให้ผู้เรียน อ่านได้ เขียนเป็น และเรียนรู้อย่างสนุก ผ่านกระบวนการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ที่เหมาะกับวัยและระดับความคิดของเด็กโตในระดับประถมปลาย จากนั้นมอบหมายภาระงานให้นักเรียน ได้ฝึกเขียนฝึกอ่านในแบบฝึกพัฒนาทักษะของแต่ละชั้นเรียนต่อไป ผลที่ได้รับจากการดำเนินโครงการ 1. นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษา จำนวน 174 คน มีผลการประเมินทักษะทางด้านการอ่าน ในระดับ ดีขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ 90.80 โดยประเมินผลจากความสามารถในการอ่านภาษาไทยของนักเรียน โรงเรียนที่ตั้งในพื้นที่ลักษณะพิเศษ ปี 2568 2. นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษา จำนวน 174 คน มีผลการประเมินทักษะทางด้านการเขียนในระดับ ดีขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ 77.58 โดยประเมินผลจากความสามารถในการเขียนภาษาไทยของนักเรียน